สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาตกปลาช่อนนะครับที่บ่อเบญจพรรณ ก็วันนี้ได้รอก สิบสาม Fishing นะครับ Origin TX นะครับเป็นรอบ เจ็ดจุดสามจุดหนึ่ง น้ำหนักอ่าสองร้อยสี่กรัมนะครับ ในราคา สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทซึ่ง ซึ่งผมว่ามันคุ้มเกินราคา นะครับ นี่ แล้วก็ส่วน การ ปรับนะครับก็คือจะมีนี่เปิดให้ดู ปรับได้หกระดับนะครับอันนี้ผมปรับไว้ที่ระดับสี่ แล้วก็ ตัวเบรก ตัวเบรกก็จะประมาณแปดกิโลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปรับ คอนสปูลปกติ นี่นะครับ กัดละคุดนะครับ ไปไหมสายวิ่งไหม เอาแล้วนะครับ ย้อนนะครับตัวนี้ ย้อนย้อน เอาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับปลาช่อน Origin TX นะครับ นี่นะครับ ว้าว Origin TX นะครับกับการ Texas Rig นะครับนี่ปลาช่อน ใช้สวยเลย ก็วันนี้ อุ้ย แรงดีครับ วันนี้ใช้รอกเอ่อ thirteen Fishing นะครับ รุ่น Origin ที เอ็กซ์ นะครับ กับ วันนี้ผมก็เอามาเทส ตกปลาช่อน ก็ต่อสายหน้าแบบ เท็กซัสริก นะครับ ตะกั่วสามกรัม เหยื่อ สามจุดห้า นิ้วนะครับ ที เอ็กซ์ Slow Popper นี่ส่งยาวนะครับ ลื่นดีนะครับรอก ไม่ยอมหยุดครับ วัดเลย วัดเลย ไม่เล็กนะครับ ไม่เล็ก นี่นะครับ Origin กับการตกปลาช่อนแบบเท็กซัสนะครับ สวยงาม นี่นะครับ ผลงานปลาช่อนกับ รอก thirteen Fishing นะครับ Origin กับน้ำหนักเบรกแปดโลนะครับนี่ สีได้ควายสวยเลย
เองลองตีไปกลางๆไม่ได้ตัว
นี่ครับ มือปลาช่อนไม่ควรพลาดนะครับ รอกตัวนี้ คุ้มราคากับ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ น่าใช้ครับ กัดแล้วนะครับ ไม่วิ่ง ไม่วิ่ง ย้อนนะครับ ย้อนอยู่ โอ้ย นะครับ มาแล้ว Origin นะครับ ไม่ใหญ่ Origin ที เอ็กซ์ กับงานปลาช่อนนะครับ นี่ ที เอ็กซ์ Slow Popper Rapala Black Thunderous นะครับ สุดยอดครับ เสียวัดยังไงเนี่ย อีกแล้วนะครับ วิ่งยาว วิ่งยาว โดดนะครับ ตัวนี้โดด ไม่ใหญ่มากนะครับ Origin เหมือนเดิมนะครับ เป็นรอกอีกตัวหนึ่งที่มือปลาช่อนไม่ควรพลาดนะครับ นี่นะครับ Origin ที เอ็กซ์ สี turquoise นะครับ คุ้มราคาครับตัวนี้ สุดยอดครับ